วันนี้มาติดตามภารกิจนะครับที่ผมได้ลองซื้อกองทุน UMAX ตัวที่ผมซื้อก็จะเป็นตัว MSTY นะครับ ตัวนี้ก็จะจ่ายปันผลปีละ 120 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งสูงมากนะครับ ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็สูงมากเช่นกัน ผมเลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อมาทดลองว่าจะขาดทุนหรือว่ายังได้กำไรนะครับ ตัวนี้ผมซื้อเมื่อวันที่ 10 มีนา ซึ่งตั้งใจจะเก็บระยะสั้นนะครับ คือซื้อก่อนวัน XD แล้วก็ขายหลังวัน XD เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเราซื้อในระยะสั้นเนี่ย ราคาเขาจะลงไปเยอะไหม แล้วก็กำไรที่ได้จากปันผลเนี่ยจะครอบคลุมกับส่วนต่างที่ราคาลดลงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาขายนะครับ เพราะว่าผ่านวัน XD มาแล้ว ราคาที่ผมซื้อได้นะครับ ตอนนั้นก็อยู่ที่ 19.25 จำนวน 1.5 หุ้นนะครับ